สวัสดีท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ วันนี้ผมคนเดิมกับ Channel การันโมซาร์สตูดิโอโอโอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม RiMS Racing เกมขับขี่มอเตอร์ไซค์แบบสมจริงสมจังนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่ ผมขออนุญาตนิยามว่าเป็น simulator เลยมั้งสำหรับเกมมอเตอร์ไซค์ขับขี่แบบสมจริงนะครับ แล้วก็มีทั้งการตกแต่งมอเตอร์ไซค์แต่ส่วนมากก็จะเป็นการเปลี่ยนอะไหล่มากกว่าเห็นไหมเห็นในรูปภาพที่เขา intro ขึ้นมาในตอนเปิดหน้าเกมเข้ามานะครับ จะเป็นการเปลี่ยนอะไหล่มากกว่า มีทั้งการอัปเกรดนะครับ ส่วนการ customize ก็อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนกับเกม ทั่วๆไปที่เขา customize ไม่ว่าจะเป็นพวกแต่งสีอะไรต่างๆ ส่วนมากจะเป็นการเปลี่ยนอะไหล่นะครับ แล้วก็วันนี้เราอยู่กับจอยเกมตัวนี้นี่จอย Xbox Controller แล้วกัน นะครับ หรือว่า จอยตัวนี้ก็สามารถใช้เล่นได้กับทั้ง Xbox One Xbox Series X หรือว่า Series S นั่นเองนะครับ จอยตัวนี้ก็เป็นจอยแท้นะนานๆทีผมจะได้หยิบจอยตัวนี้มาใช้แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับสำหรับจอยตัวนี้แล้วก็เกม RiMS Racing นะครับ ซึ่ง วันนี้มอเตอร์ไซค์ที่ผมจะหยิบมาใช้นั่นเองก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์จากค่ายญี่ปุ่นก็คือ Yamaha YZF-R1 นั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเนี่ยมีความพิเศษก็คือเสียงเครื่องยนต์นะ มันจะเป็น4สูบเรียงนะครับ แต่เสียงเครื่องมันจะไม่ใช่แบบเสียงแบบ4สูบเรียงปกตินั่นเอง มันจะเหมือนเครื่อง V4 นั่นเองเดี๋ยวผมให้ไปดูนะครับ ซึ่งมอเตอร์ไซค์ที่ผมจะใช้เนี่ยมันจะอยู่ในโหมด Career นะ แต่ทีนี้ผมจะเล่นในโหมด Quick Race นะครับ ก็คือ Single Race แล้วกัน เนี่ย นะครับ มอเตอร์ไซค์เห็นเป็นรูป garage เห็นไหมนะครับ เป็นรูป garage ตัวนี้ก็คือมอเตอร์ไซค์ที่ มันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เราเอาไว้ใช้ในโหมด Career นะครับ โหมด Career ก็คือโหมดเล่นอาชีพมันเองก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะ มีไอ้รูป garage ตัวนี้นะครับ แปะไว้หน้ายี่ห้อของมอเตอร์ไซค์ซึ่งมอเตอร์ไซค์ต่างๆนะครับ จะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ตกแต่งแล้วนะจะเป็นมอเตอร์ไซค์ตกแต่งแล้ว แต่ถ้ารถเดิมๆมันก็มีนะตัวนี้นั่นเองนะครับ เนี่ย รถเดิมๆก็เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้คือรถเดิมๆนะ แต่ถ้าเป็นรถที่เราเอาไว้แต่ง หรือว่ารถที่เราเล่นในโหมด Career แล้วจะมาเล่นในโหมดปกตินั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้คือมอเตอร์ไซค์ที่ผมตกแต่งไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสเปคแล้วกันว่าผมตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ซึ่งจะเป็นมอเตอร์ไซค์ในโหมด Career เราก็เข้าโหมด Career ไปก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ motorbike stand นะครับ แล้วก็ change motorbike นะครับ ไปที่ YZF-R1 คันนี้นั่นเองครับ ซึ่งเนี่ยค่า stat นะ เห็นหรือเปล่านะครับ ค่า stat ทางขวามืออ๋อ อันนี้กล้องบังไปขออภัยนะครับ ก็คือมันจะเป็นค่าที่เราปรับแต่งเสร็จแล้วนะครับ แล้วมันจะมี performance ที่เข้ากับรถที่เราปรับแต่งนั่นเองนะครับ ก็คือ performance อย่างเช่นรถเดิมๆมันวิ่งได้ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ทีนี้ถ้าสมมุติเราปรับแต่งไอ้ตัวคันนี้ปุ๊บ มันจะวิ่งได้ 305 308 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือว่า พวก เครื่องยนต์อะไรต่างๆครับมันจะมีแรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นนะเดี๋ยวผมเลือกคันนี้เดี๋ยวผมให้ไปดูสเปครถที่ผมแต่งไว้นั่นเองนะครับก็คือ YZF R1 ตัวนี้นะ เห็นขึ้นหรือเปล่านะครับลักษณะของรถประมาณนี้นะเราจะเห็นนะครับเด่นเป็นตระหง่านก็คือท่อนั่นเอง Akrapovic เดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกัน แยกเสร็จปุ๊บนะครับเนี่ย ปุ๊บมันต้องถอดอะไรออกอ่ะ Fast Unmount แล้วกันอันนี้คือ skill ในการถอดเร็วนั่นเองนะครับต้องเล่นไป สักระยะหนึ่งเราถึงจะ ใช้ skill นี้ได้นั่นเองนะครับ เรามาดูท่อตัวนี้กันนี่คือท่อ YZF R1 นะครับอันนี้เป็นท่อใหม่ๆเลยนะครับที่ผมเปลี่ยนมานั่นเองนะครับเนี่ย เรามาดูแล้วกันมันจะมีท่อนะครับเนี่ยไอ้ท่อที่เราใช้อยู่นะ condition 100% นะครับก็คือแทบจะยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับก็คือไอ้ท่อตัวเก่านี้ก็คือเล่นเสร็จแล้วปุ๊บ ถอดทิ้งไปแล้วก็ซื้อท่อตัวใหม่มาใส่นะครับเพราะว่าเห็นไหมค่า condition เห็นไหมcondition 100% ก็คือมันจะเป็นค่าความเสื่อมนั่นเองมีผลต่อ performance นะครับแล้วก็มีผลต่อน้ำหนักแล้วทีนี้เรามาดูท่อตัวอื่นสิว่า R1 มันจะมีท่อตัวไหนบ้างนะครับเราก็กดไปที่ start แล้วก็มันจะมี shop นะครับอย่างเช่นโยชิมุระเดี๋ยวผมเอียงให้ดูมันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่กล้องมันบังนั่นเองนะครับ โยชิมุระเทอร์มิโนนินะครับMIVV นะครับก็ยังมีนะยี่ห้อนี้โอ้ถือว่าละเอียดเลยนะครับท่อ Aero นะ หรือว่า MI เนี่ยตัวนี้ท่อกระป๋องก็มีนะครับท่อ Aero ท่อปลายยาวก็มีปลายดาบ Akrapovic นั่นเองครับนี่คือท่อที่เราใช้อยู่ตัวนี้นะครับก็เนี่ยผมเอาให้ดูเฉยๆนะครับว่าเนี่ยมันจะต้องใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีไอตัวเนี่ย ไอตัวรูปประแจที่มันเป็นสีเหลืองๆนั่นเองนะครับเราต้องใส่เข้าไปนะอย่างเช่น fairing ตัวนี้เราต้องใส่เข้าไปนะครับไม่งั้นรถมันจะวิ่งไม่ได้ <laughs> นั่นเองนะครับเนี่ย windscreen อ่ะใส่เข้าไปชิวหน้านะครับ นี่คือสิ่งที่ผมตกแต่งไว้แล้วนะครับหรือว่าพวกเบรกอะไรต่างๆนะผมก็ตกแต่งไปแล้วระดับหนึ่งนั่นเองนะครับก็คือมันจะเป็นมันจะไม่ใช่แบบ จะไม่ใช่การ customize 100% ทีเดียวมันจะเป็นการเปลี่ยนอะไหล่แต่การเปลี่ยนอะไหล่นะมันจะสามารถอัปเกรดได้นั่นเองนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งไอ้ตัวนี้ก็คือ saddle ก็คือเบาะนั่นเอง นะครับก็มีแค่เบาะเดิมๆนะก็คือมันจะมีค่า condition เห็นไหม 78% นะครับก็ต้องดูค่า condition ด้วยนะครับมันจะทำให้ performance รถอาจจะตกลงไปนั่นเองนะครับนี่คือ YZF R1 อ่ะไปดูล้อสักนิดนึงเดี๋ยวผมให้ดูล้อนะ try ให้ดูล้อนะครับ ผมให้ดูว่ามันมีล้ออะไรบ้าง เนี่ยถอดซะเร็วเลย <laughs> ผมไม่ดูอัปเกรดสักนิดนึงนะครับ โชว์สักหน่อยนะว่าผมได้อัปเกรดมอเตอร์ไซค์คันนี้ไว้ยังไงบ้างนะครับ มา เสร็จปุ๊บนะครับ ไปที่กดตัว Y Change นะครับ เราก็จะเห็นเนี่ยล้อขนาดต่างๆนะครับ เห็นไหม Rotobox อันนี้คือล้อที่มาจาก DLC นะ ทีนี้เราไปที่ Store นะครับ กด Start Store ก็คือเนี่ยเราสามารถซื้อล้อพวกนี้ได้เลยนะครับ แต่เราต้องมีเครดิตหรือมันมีตังค์นะ มาวิกนะครับ มาเชซินี่นะ มาเช็ดตรงนี้นะครับ มันเปื้อนนะ <laughs> Rotobox นะครับ OZ Racing มาเช็ดนะครับ เห็นไหม มันจะมีค่าทั้ง Condition นะครับ แล้วก็เนี่ย มันจะเป็น 3.20 กิโลเมตรนะครับ 3.20 กิโลกรัมนั่นเอง มันมีค่าน้ำหนักด้วยนะ เราต้องดูที่ขวามือกลางๆนะครับ ขวามือล่างมันจะมีค่าน้ำหนักด้วย บางล้อนี่เบามากเลยนะครับ ทำมาจากคาร์บอนด้วย อันนี้คือแพงมากเลยนะครับ เนี่ยแมกนีเซียมอลลอยเห็นไหมวัสดุต่างๆนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักให้ด้วยนะ Rotobox นั่นเองนะครับ อันนี้คือล้อเดิมนะ ผมก็ใส่ล้อเดิมไปนะครับ สีมันจะได้สวย อันนี้คือเสียอย่างเดียวนะครับไอ้ตรงนี้ไอ้ล้อที่เราอัปเกรดไป มันจะเป็นล้อที่ไม่สามารถแต่งสีได้นั่นเองครับ เสียดายตรงนี้ว่าเกมมันน่าจะแต่งสีได้ ถ้ามันแต่งสีได้มันจะทำให้เกมมัน น่าเล่นมากกว่านี้นั่นเองนะครับ แต่ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าเกมมีลิขสิทธิ์ เกมมันค่อนข้างมีลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ ก็ การใช้อะไรต่างๆ ที่มันมีขึ้นจริงนะ มันต้องเสียลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ ก็เข้าใจในส่วนนี้นะครับ แต่ก็ถ้าว่าพูดถึงเกมที่มันออกมาตอนแรกๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเป็นเกมที่ราคาสูงเลยนะครับ1,000กว่าบาทเลยนะ เป็นเกมแบบว่าจะ Triple A แล้วนะครับ แต่ที่ผมได้ลอง demo ตั้งแต่คลิปแรกที่ผมทำไปมันก็นะ มันเป็นเกมที่ฟิสิกส์ค่อนข้างที่จะดูไม่ค่อยทันยุคทันสมัยเท่าไหร่นะครับ มันก็มีเกมคู่แข่งเลยอย่างเช่นเกม rdie 4 ที่ผมเคยเล่นไปนะครับว่าฟิสิกส์มันดูน่าเล่นมากกว่านี้นั่นเองครับ แต่เกมนี้ฟิสิกส์ค่อนข้างแข็ง นะครับ แต่ความเป็น simulator เห็นไหมแต่ละชิ้นแต่ละอะไรที่เราถอดไปใส่ไปมันค่อนข้างที่จะเฮ้ยใครชอบตัวนี้ก็น่าจะถูกใจสำหรับเกมนี้นะครับ แต่ก็ต้องทำใจเรื่อง gameplay สักนิดนึงนะครับว่ามันอาจจะดูล้าสมัยไปล้าสมัยทีนี้ก็คือเกมพวก Superbike นะครับพวก SBK อะไรต่างๆ มันจะใช้ฟิสิกส์ประมาณนี้แล้วก็พวกกราฟิกก็ประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนเกม ในค่าย Milestone นะครับอย่างเช่น rdie 4 MotoGP เขาพัฒนาอัปเกรดไปเรื่อยนั่นเองนะครับ เกมนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเกมระดับแทบจะ Triple A นะครับสำหรับ เกมขับขี่มอเตอร์ไซค์นะ แต่พูดถึงว่าทั้งระบบฟิสิกส์แล้วก็กราฟิกอะไรต่างๆ ยังดูอาจจะยังไม่ทันสมัยไปนะครับ ก็เสียดายตรงนี้นิดนึงนะ ถ้าสมมุติมันมีการแต่งสีเพิ่มขึ้นไปหรือว่ารถที่มันมีเยอะมากกว่านี้นะครับ มันน่าจะเป็นเกมที่หลายๆคนก็ชื่นชอบเลยสำหรับการขับขี่มอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับ มา นี้เราไปลุยกันเลยนะครับ มอเตอร์ไซค์ที่เราใช้ผมก็เลือกไว้แล้วนะครับ คือ YZF R1 ที่มันเป็น มอเตอร์ไซค์ที่อยู่ใน Career Complement นะครับ ก็คือรถที่มันแต่งแล้วนั่นเองนะครับ เห็นค่า performance ไหม performance มันจะสูงมากกว่าปกตินั่นเองนะครับ แล้วก็สนามที่เราเลือกใช้วันนี้ผมขออนุญาตใช้สนามฟูจิแล้วกันนะครับ สนามฟูจิสปีดเวย์ประเทศญี่ปุ่นนะครับ Change Condition ก็ระบบสภาพอากาศนะครับ ก็เอาแบบ ไม่โหดมากก็เนี่ยกลางๆแล้วกันนะครับ เอาแบบเนี่ยมีเมฆนิดนึงนะครับ Asphalt Condition Asphalt ต่างๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับ มันจะมีค่าเสื่อมสภาพอะไรด้วย Asphalt Condition นะถ้าสมมุติเป็นเมฆเยอะ เราสามารถให้ถนนมันเปียกได้นั่นเองครับ เอากลางๆแล้วกันนะครับ ไม่ถนนเปียก ไม่ถนนแห้งไปเกินไปนะครับ Change Rule นะQualify ผมปิดไว้นะครับ Race Lap เอาอยู่ที่ 5 รอบนะครับกำลังดีนะ ผมว่ากำลังดีนะครับ ไม่ น้อยไปแล้วก็ไม่ มากเกินไปนะครับ Competitor ก็ AI นะครับ อยู่ที่ 10 คัน แล้ว AI Option นะครับ มันปรับสุดนะครับ มันจะปรับสุดได้ที่ 100 นะ ผมก็ขออนุญาตเลือกไว้ที่ประมาณ 60 นะครับ เป็นค่า medium นะ ไม่ใช่แบบว่าเล่นยากเกินไป เพราะว่าในโหมด career มันจะไม่สามารถที่จะ กำหนด AI ได้นะครับ เพราะว่า AI แต่ละด่านก็คือเวลาเล่นโหมด career มันจะยากขึ้นไปเรื่อยๆไงแต่ทีนี้เรามาเล่นในโหมด Quick Race นะครับ เอาแบบขำๆเอาแบบสนุกสนานนะครับ ก็เอาไว้ที่กลางๆนะครับ เอาที่ medium แล้วกันนะครับ ส่วน Start Grid อันนี้ Random ไว้นะครับ Wear นะครับ ระบบความเสื่อมสภาพนั่นเองนะครับ ก็เปิดไว้นะครับ ให้มันมีแบบนิดนึงอ่ะให้เราต้องดูแลรถนิดนึง False Start นะครับ ก็เวลาออก Start เนี่ย ก็คือถ้าเราเปิดตัวนี้ไว้นะครับ มันจะมีค่า Error หรือว่าJump Start นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ 5 รอบ AI 60 ครับ ทีนี้ไปลุยกันเลยนะครับสำหรับ YZF R1 ที่ผมได้ตกแต่งไว้นั่นเองสำหรับสนาม ฟูจิสปีดเวย์นั่นเองสนามนี้นะครับเป็นสนามที่สวยงามเลยทีเดียวประเทศญี่ปุ่นนะ แต่ถ้าถามผมจริงๆอะผมไม่ค่อยชอบสนามนี้ เพราะว่า ผมเล่นพวกเกมอื่นๆนะครับ สนามเนี้ย มันค่อนข้างที่จะไม่ balance ไม่ balance ในที่นี้ก็คือมันจะเป็นโค้งซ้ายโค้งที่มันเข้าขวาเยอะเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติผมเล่นเกมพวกเกม GT พวกนั้นพวกเกม ที่มันขับรถนั่นเองนะครับยางหน้าซ้ายมันจะสึกเร็วเกินไปนะครับยางมันจะสึกเร็วตรงด้านซ้ายมันจะสึกเร็วนั่นเอง ก็เลยทำให้ผมไม่ค่อยชอบสนามนี้มันไม่ค่อย balance เป็น circuit ที่ไม่ balance เลยนั่นเองนะครับ แต่มันมีทางตรงที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ มาปรับแต่งรถกันสักนิดนึงครับ พวกช่วงล่างนี่ผม เอาไว้ประมาณเท่านี้ให้ rebound เพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ payload ก็เพิ่มนิดนึงนะ compression spring ประมาณนี้นะครับ rebound เอาลง compression เพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะกันนะครับ ส่วนtraction เอาไว้ 2 EB เอาไว้3นะครับ Fuel Management นะครับ ก็เติมไว้สักประมาณ 70% ประมาณ 60-70% นะครับ อย่าเติมแต่เติมเยอะไปนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้รถหนักเห็นไหมมันมีค่าเนี่ย มันมีค่ากิโลด้วยนะครับ มันมีน้ำหนักของการใส่น้ำมันด้วยนะ อันนี้ก็แทบจะเป็น simulator เลยนะครับ มา ไปลุยกันเลยนะ เอ้ย อย่าเพิ่งลุยกันสิ ดูยางกันก่อนนะครับ ยางที่เราใช้ คุณจะต้องเลือกยางนะ เพราะว่ายางที่ใช้มันจะมีค่าเสื่อมสภาพใช่ไหม ยางที่เราใช้ก็ ต้องเป็นยางที่ ไม่ เป็นยาง medium แล้วกัน SC2 นะครับ SC2 ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ดีกว่า เป็นยาง slick นั่นเองครับ SC2 นะ ถ้า SC3 อ่ะมันจะเป็นยาง hard ผมเรียกยาง hard แล้วกัน เพราะมันวิ่งได้ 200 กิโลเมตรนะครับ อันนี้วิ่งได้ 160 นะครับ อัน SC1 เนี่ยเป็นยาง soft แล้วกัน ผมเรียกยาง soft แล้วก็มียาง SC0 นะครับ SCO ก็คือยาง super soft แล้วกันผมเรียกนะครับ เพราะว่าหรือว่ายางต่างๆนะครับ เพราะมันเป็นยาง slick แต่มันวิ่งได้ 80 กิโลเมตรนะเห็นไหมไอ้ durability นะครับ ก็คือค่าเสื่อมสภาพว่ามันเร็วมันมากยังไงนะครับ ส่วนเนี่ยมันจะมียางที่ใช้ในถนนด้วยนะครับเพราะว่าในเกมนี้มันมีถนนด้วย มันไม่ใช่ว่าจะมีใน circuit อย่างเดียวนะครับ อย่างเช่นยางตัวนี้วิ่งในถนนเปียก ถนนแห้งก็ได้นะครับ เป็นยางใช้อเนกประสงค์ หรือว่าจะเป็นยางถนนเปียกอย่างเดียวนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ายางพวกนี้ก็สามารถที่เลือกใช้ได้มี Metzeler กับ Pirelli นะครับ อันนี้คือซื้อลิขสิทธิ์มันเองยางหรือว่ายางเดิมติดรถก็มีนะครับ แต่พูดถึงว่าขับได้ไกล แต่แค่การยึดเกาะมันจะไม่เท่ายาง slick หรือว่ายางฝนนั่นเองนะครับ มาเลือกไปแล้วนะครับ เราไปลุยกันเลยมา เราอยู่ที่เท่าไหร่เนาะอยู่ที่ 8 นั่นเองนะครับ มาเราไปลุยกันเลยนะครับ ใส่เกียร์หนึ่งกดคลัชกดคลัชข้างบนนะครับ ไปแล้วนะครับเนี่ย เสียง R1 นะครับ เออ เออเฮ้ย เบรกหนักนะครับเบรกหนักเลย โอ้โหรัดเลยกู โดน penalty แน่นอน อ้าว no penalty นะครับแหม ไม่เป็นไรยวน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  โค้งนี้นะครับเบรกหนักเหมือนกันนะ โค้งขวาตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ เป็นโค้งที่ผมไม่ค่อยชอบเลยนะ เพราะว่ามันเป็นโค้งที่ระยะยาวแล้วแต่ทีนี้มันก็ม้วนขึ้นมานะครับ ซึ่งมันต้องใช้ทักษะและความเคยชินระดับหนึ่งเลยนะสำหรับโค้งเมื่อกี้นะครับ เพราะมันจะมีจุดที่มันม้วนขึ้นมาไง ปึ๊บไปแล้วนะครับ โอ้โห ตรงนี้กันโค้งลงเขานั่นเองนะครับ แล้วก็เบรกที่ป้ายดันลอปนะครับ โอ้เบรกยาวเลยนะครับ โอ้กะน้ำหนักยากนะสำหรับโค้งเมื่อกี้นะครับ รู้สึกว่า AI จะกวนตีนมากเลยมึงไปสิ ขวางทางอยู่ได้เว้ย เสร็จปุ๊บนะครับคนนี้โค้งตัวนี้นะครับเป็นโค้งซ้ายน่าจะโค้งไม่กี่โค้งนะสำหรับ สนามฟูจินะครับโอ้กะระยะเอือ <laughs> ทำไมฉันกะระยะยากนะสงสัยไม่ได้เล่นบ่อยหรือว่าผมใช้จอยใหม่แล้วกันนะครับมันก็เลยแบบยังไม่ชินสักเท่าไหร่นะ หรือว่าเราใช้ยางสลิกวะไม่เป็นไรนะครับทางตรงยาวลุยกันเลย นี่ top speed มาแล้ว top speed ได้เท่าไหร่นะครับ ที่โลเลยนะตอนนี้300นะครับ303โอ้โหเบรกเบรก เบรกเต็มเหนียวเลยนะครับ เบรกนะครับโอ้โหลากล้อเลยนะ ปึ๊บนะครับเนี่ยโค้งนี้ผมไม่ค่อยชอบเลยเพราะว่าเนี่ยมันจะเป็นโค้งระยะยาวเสร็จปุ๊บแล้วมันจะม้วนเข้าเนี่ยไอ้ตรงม้วนเข้าแล้วต้องเบรกนะครับ ซึ่งมันต้อง มันก็คือผมปิดเอเปกไว้ก็เลยมันก็เลยจะยากนิดนึงนะครับสำหรับโค้งเมื่อกี้นะครับ ไปแล้วนะครับแสงชิวๆลงเนินนะครับเนี่ยต้องผ่อนคันเร่งนะ ไม่งั้นเลยโค้งนะครับ เอ้ย ตอนนี้โค้ง เอเปกตัวนี้นะครับเป็น ค่อนข้างที่จะหักศอกเลยเนี่ยชิวๆไหมล่ะ เนี่ยขวานะครับขึ้นเนินตรงนี้ต้องใช้ทักษะพอสมควรนะครับสำหรับโค้งนี้นะ คือผมบอกไปแล้วนะครับตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าเป็นสนามที่ผมไม่ชอบเลยนะครับ เอาจริงๆว่าเป็นสนามที่ผม ไม่ค่อยถูกชะตากับมันแล้วกันนะครับถ้าสมมุติเป็นเกมพวกขับรถ GT พวก ขับรถฟอร์มูล่าพวกนั้นนะครับสำหรับสนามนี้ มันจะกินยางหน้าซ้ายเยอะนะครับก็เลยทำให้แบบการ manage ยางการ manage การเข้าโค้งมันค่อนข้างที่จะทำยากนั่นเองนะครับแต่แน่นอนว่าทางตรงยาวเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ เบรกหนักเลยนะครับ โอ้โห R1 นะครับแหม สบายสบายชิวๆนะครับ ตรงนี้ ซ้ายนะครับ ตรงนี้นะครับเสียบในนะครับ เสร็จปุ๊บตรงนี้จะม้วนเข้าเนี่ยตรงนี้นะครับ ค่อยๆดัน underlock นะครับ อันนี้ก็โค้งหักศอกแล้วกันนะครับ เนี่ยเวลาเปิดคันเร่งปุ๊บเนี่ยมันจะม้วนๆนะครับซึ่งไอ้โค้งพวกนี้ไม่ค่อยชอบเลยสำหรับผมนะ มันจะม้วนๆเข้านะครับมันต้องแบบว่าเหมือนจะเร่งก็เร่งไม่สุดอะเร่งคันเร่งนั่นเองนะครับ เบรก เบรกหนักเลย แล้วโค้งตัวนี้ก็ จำลายยากนิดนึงนะครับปุ๊บ พอเอเปกซ้ายปุ๊บปาดเข้าขวานะครับ เป็นโค้งดักไว้ดักความเร็วแล้วกันนะครับ ปุ๊บโค้งซ้าย นี่นะครับช่องยูเทิร์นขึ้นนะครับขึ้นเนิน โอ้หลุด เสร็จปุ๊บครับทางตรงยาวชอบตรงแค่ทางตรงยาวนี่แหละนะครับ สำหรับสนามนี้นะ อ๋อรถเราเจ๋งมากเลยนะครับ โอ้โห เบรกเยอะไปหน่อยนะครับ โอ้โหบวก 0.25 เลยครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อนะครับฟังเสียงรถนะโอ้ใช้ได้เลยเดียวนะครับใช้ได้อันนี้คือเหมือนจริงเลยนะไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นทำดีๆนะครับ สำหรับเกมนี้สิ่งที่ผมยกให้เลยนะครับคือเสียงรถหรือว่าเสียงมอเตอร์ไซค์นั่นเอง เหมือนจริงมากเลยนะครับ กูว่าอะไรไงเหมือนจริงเลย <laughs> เนี่ยไอ้โค้งม้วนๆแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยชอบเลยนะ เป็นอะไรที่ไม่ค่อยดูถูกชะตากับโค้งแบบนี้นะครับ ต้องแซงเขาให้ได้นะครับคันข้างหน้านะ โอ้โห BMW นะครับข้างหน้าแต่เราก็แซงไปแล้วนะครับ ก็คือเอาแบบชิวๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเอาจริงๆนะถ้าสมมติผมปรับ AI ให้มันยากกว่านี้มันจะยากไปเลยนั่นเองนะครับก็เลยทำให้แบบว่า อาจจะบางทีอาจจะดูไม่สนุกนะครับหรือว่าบางท่านที่แบบว่ากำลังตัดสินใจที่จะซื้อเกมนี้อยู่นะครับว่าเอ้ยมันขับสนุกไหมวะไม่ใช่แบบว่าเกมยากเกินไปแล้วแต่ละคนเข้าไม่ถึงนั่นเองนะครับผมว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะเข้าถึงนะแต่ต้องใช้ทักษะพอสมควรนะครับ อย่างเช่นทักษะการเข้าโค้งทักษะการ ลีนต่างๆนะครับว่า ระบบฟิสิกส์มันค่อนข้างที่จะนะต้องทำใจนิดนึงนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ โอ้โห เบรกแทบไม่อยู่นะครับ นี่นะครับ YZF-R1 นะ เนี่ยต้องค่อยๆ lean นะครับ เพราะว่าเกมค่อนข้างที่จะระบบฟิสิกส์อ่ะ ถามว่าแข็งไหมก็แข็งนะครับ ก็คือมันไม่ได้ว่ามี assist ช่วย หรือว่าไม่ได้เนียนเนียนแบบเกมอื่นๆนะครับ แต่พูดถึงว่าไอ้ระบบฟิสิกส์แข็งนี่แหละมันค่อนข้างที่จะเที่ยงตรงมากเลยนะครับ ข้อดีข้อเสียก็มีแตกต่างกันไปนะครับ แต่แค่สำหรับเกมนี้คอนเทนต์ค่อนข้างน้อยไปสักนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ต่างๆนะ มันก็มีไม่กี่คันนะครับ จะไปเน้นที่รายละเอียดการปรับแต่งมากกว่านะ ก็เลยเสียดายว่า เกมค่อนข้างที่จะถามว่าราคาก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ แต่แค่บางทีถ้าไปเทียบกับอีกเกมหนึ่งนะครับ อาจจะคุ้มค่ากว่านะ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ แต่นี้แล้วแต่คนชอบ แต่ผมมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าระบบการเข้าโค้งเสียงนะครับ กราฟิกมันเป็นยังไงนะครับ ก็เลยทำให้ผมชอบสำหรับเกมนี้นะ นั่นเองนะครับ แทบจะตกหลุมรักเลยนะสำหรับโอ้โหเสียงท่อนะครับ เสียงสี่สูบเรียงนะครับ แต่ละคันนะครับค่อนข้างที่สมจริงเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะ ทางตรงยาวนะครับ ลุยไปเลย แหมชิวๆเลยนะครับ สมจริงไหมล่ะ นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดู replay นะ ดู replay สักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผม change camera กด play โอ้ เสียงเข้าเกียร์นะครับ เนี่ย เดี๋ยวมาดูดีกว่า ครับสำหรับเกมนี้แล้วกัน โอ้โห ล้อยกเลย <laughs> นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ เกม RiMS Racing ก็เป็นเกมขับขี่มอเตอร์ไซค์แบบสมจริงสมจังอีกเกมหนึ่งนะครับ ก็เป็นเกมที่ใครที่ชื่นชอบในการขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็อยากจะหาเกมแบบว่าแบบโอ้โหออกแนวแบบ simulator หรือว่าเกมจำลองการขับขี่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการปรับแต่งอะไรนะครับ หรือว่าการ manage ยางนะครับ หรือว่าระบบเสียงเกมนะครับ ที่ค่อนข้างทำออกมาดีเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็สามารถเลือกซื้อเลือกหากันได้สำหรับเกมนี้นะครับ ก็เนี่ยผมมาเล่นให้ดูก็ประมาณนี้นะครับ เราก็เห็นระบบฟิสิกส์ระบบ replay เดี๋ยวผมให้ดูมุมกล้อง replay แล้วกันนะครับ นี่มันมีมุมกล้องตัวนี้ เนี่ย ปึ๊บ มันจะมีลมด้วยเสียงลมนะครับแหม ถ้าใส่หูฟังจะได้ยินเลยนะครับ เนี่ยอันนี้เป็น ฟิสิกส์ที่มันอยู่ในหมวกแล้วกันมันจะเป็นลมที่แบบเสียงตีเยอะๆเลยนะครับ เนี่ยนี่มุมกล้องนะครับเนี่ยมุมกล้องนะครับเนี่ยเหมือนจริงเลยนะผมว่าเหมือนจริงเลยนะครับเนี่ย ปุ๊บช่วงหน้าโอ้โหลงไปกินหญ้าแล้ว Rally Master นะครับ <laughs> เนี่ยเสร็จปุ๊บแผนกล้องเห็นไหม เนี่ยโอ้โห มุมกล้อง MotoGP มากเลยนะครับ เนี่ยสมจริงมากเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะ เนี่ยมุมกล้องนี้นะครับเนี่ยผมกดให้ดูแล้วกัน เนี่ยมุมกล้องเอื้อ <laughs> มัวดูเดี๋ยวมุมกล้อง เนี่ยเห็นไหมมันจะมีแบบ เนี่ย damage ด้วยนะครับเนี่ยเราต้อง manage ให้ดีนะครับเนี่ยระบบ damage นะครับถ้าสมมติล้มไปปุ๊บรถมันจะมีการเสียหายแล้วต้องเปลี่ยนอะไรนะครับเนี่ยนี่คือความสมจริงสำหรับเกมนี้แล้วกัน นะครับสำหรับเกม RiMS Racing นะเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่สมจริงสมจังในการขับขี่นะครับใครที่ชื่นชอบก็ลองซื้อหากันดูสำหรับเกมนี้แล้วกัน นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวิดีโอตัวนี้ครับ YZF-R1 เป็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งที่แหมเสียงเร้าใจเลยทีเดียวนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเกม RiMS Racing นะครับใครชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กันทีดีก็ Subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับช่องเล็กๆวันนี้มาเล่นเกมให้ดูนะครับสำหรับเกม RiMS Racing เกมขับขี่มอเตอร์ไซค์แบบสมจริงสมจังนะครับก็ลองไปซื้อหากันดูได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ เจ้